นะครับที่สื่อทั้งหมดนะครับอยู่บนเวทีนะฮะใครจะถ่ายรูปนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ภาพยนตร์
รู้สึกว่า หลายคนก็มองว่าเป็นเจ้าถิ่นแล้วครั้งที่แล้วก็เหมือนเสียที่นั่งไปได้เยอะแต่ที่นั่งไปครั้งนี้กลับทวงคืนแล้วก็
ผมคิดว่าในทางการเมืองเนี่ยใครจะ
กลยุทธ์ยังไง
พูดอย่างไรก็พูดได้นะครับพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจ แต่ผมคิดว่าที่พูดกันว่าวันก่อนมีเปิดพรรคขึ้นมาแล้วบอกว่าจะเอาภาคใต้ทั้งหมดทั้งภาค ผมว่าไม่รู้ที่พูดเนี่ยกลางวันหรือกลางคืนวันนั้นผมยังนึกไป แล้วอีกพรรคหนึ่งก็บอกว่าแลนสไลด์ตอนนี้ใช้คำนี้บ่อย ผมก็อยากจะส่งสัญญาณเตือนนะครับไอแลนสไลด์เนี่ยบ้านผมมันดินสไลด์ธรรมดานี่เองนะครับ ถ้าแปลตามตัวนะแต่ว่าผมก็ส่งสัญญาณกลับไปถ้าไม่พูดเดี๋ยวจะหาว่าใจดำเกินไปให้ระวังสึนามิไว้บ้างนะครับเพราะสึนามิมาเวลามานี่มันกวาดหมดนะครับแล้วสึนามิทางการเมืองเนี่ยเคยเกิดขึ้นในภาคใต้หลายครั้งแล้วปี 35/1 เนี่ย ตอนนั้นผมเป็นสมัยแรกเลย ประชาธิปัตย์มี46 48ทางภาคใต้มี48คนประชาธิปัตย์ได้46ที่ แต่พอปี 35/2 3 เดือนหลังจากนั้นเลือกใหม่เนี่ยประชาธิปัตย์มาเกือบหมดทั้งภาคเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังสึนามิอย่างนี้มันจะหวนกลับมาอีกครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ส่งสัญญาณ บอกไปนะครับในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับแล้วก็อย่าปรามาสประชาชนในภาคใต้นะครับคนภาคใต้เนี่ย เคยสั่งสอนบทเรียนให้พรรคการเมืองหลายพรรคมาแล้วนะครับเวลาพูดนี่ผมเห็นมาเยอะแล้ว30 กว่าปีบนเส้นทางทางการเมืองของผมเนี่ยผมเห็นพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแล้วบัดนี้พรรคเหล่านั้นก็หายไปหมดสิ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
คำว่าสึนามินี่เป็นเพราะว่ามันเพิ่มมาอีก8 เขตจากเดิมที่มันมี50มันจะเป็น58 เขตแล้วมันจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์มีความหวังมีเสียงที่เพิ่มมานะคะ
ผมคิดว่า หลายท่านก็พูดนะครับท่านหัวหน้าก็พูดไปแล้วว่า35-40 ที่นั่งเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริง เมื่อก่อนมีผู้แทนทั้งภาคเนี่ย54 ที่นั่งประชาธิปัตย์เคยได้52มาแล้วแล้วหลังจากนั้นมาก็52ก็ได้30ได้48บ้างได้46บ้างนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าครั้งนี้58ที่นั่งเนี่ยการที่พูดว่า40ถึง45หรือว่า3 35 40 40กว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับและเป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่วิเคราะห์กันแล้วว่าในแต่ละเขตเนี่ยใครเป็นผู้สมัคร ซึ่งพรุ่งนี้ท่านหัวหน้าพรรคจะได้เปิดตัวเลือดใหม่ของประชาธิปัตย์30 ท่านเนี่ย
30 คนนี่คือครึ่งหนึ่งของภาคใต้เลยใช่ไหมคะ
ก็รอพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับรอพรุ่งนี้
เป็นคนหน้าใหม่ทั้งหมดหรือว่าเป็นคนเก่าที่เคยเป็นสมา
พรุ่งนี้เนี่ยท่านหัวหน้าจะประกาศเลือดใหม่ของประชาธิปัตย์
มีสโลแกนยังไงไหมคะเพราะว่า
ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า ไว้พรุ่งนี้ แรงทุ่มควันไปก่อนมันนอนมาแล่มันอัดเล็บอย่างเดียว นี่มันได้ยินผมแรง30,000เรื่องมันตกใจดีไม่ดีเป็นลมแบบมีผู้แกล้งไปเอาเราทุกคน พี่น้องมาวันนี้ไม่พอผมแล่แล้วพี่น้องต้องล็อกไปจัดการกันให้เป็นระบบเลยเวลาไม่เหลือไม่กี่เดือนแล้ว พี่น้องต้องไปว่างระบบในหมู่บ้านในตำบลนี้เราอีว่างกันตรงไหนใครเป็นประชาธิปัตย์ใครเป็นแกนนำเวลามีอะไรใครประชุมกันขอให้พี่น้องจัดประชุมแล้วเอาคนงานประชาธิปัตย์ในอดีตและปัจจุบันไปบอกกันไปคุยกันต่อไปนี้ใครมานั่งร้านกัญชาแล้วเรื่องไม่จริงพี่น้องเที่ยงได้เลย พี่น้องประชาธิปัตย์ยืนทำเลยที่ได้เป็นรุ่นสี่เลน รุ่นสี่เลนเนี่ยโล20 กว่าล้านเริ่มจะไม่ในชวนเริ่มจะไม่ประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาลเพราะโอกาสในประชาธิปัตย์ได้เป็นนี่ครับแล้วเรื่องทำงานพี่น้องไม่ต้องห่วงทำเป็นครับ เขาเรียกอะไรครับกองทุนสวัสดิการสังคมมัน ที่ว่าบำนาญประชาชนนั่นก็ไม่นั้นประชาธิปัตย์ออกนะครับ ว่านี้ยังคนอยู่สมาชิกอยู่ล้าน2 ล้านแล้ว2 ล้านว่าแล้ว ไอ้นี่คือกฎหมายที่จะดูแลในวันข้างหน้าประชาธิปัตย์คุณคิด